สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบไม้พุ่มเลี้ยงง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ในสกุลเข็มหรือ Ixora นะครับต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่ได้จากการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ชื่อในภาษาไทยของเขาก็คือเข็มพิกุลทั้งนี้ก็มาจากสันฐานดอกที่มีลักษณะละไม้คล้ายคลึงดอกของต้นพิกุลนั่นเองนอกจากนี้แล้วยังมีดีที่สีแดงสดใสยังคงมีลักษณะที่สำคัญของต้นไม้ในสกุลเข็มก็คือเลี้ยงง่าย ออกดอกตลอดทั้งปี บ้างก็ว่ากันว่าต้นนี้เป็นต้นไม้ลูกผสมที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยหากท่านกำลังสนใจเจ้าต้นเข็มพิกุลอยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าเข็มพิกุลกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะรู้จักต้นไม้ต้นต่างๆแล้วต้นเจ้าเข็มพิกุลนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ท่านอยากรู้จักเริ่มต้นเราก็ไปทำความรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก่อนเพื่อจะสืบสาวหาไปยังถิ่นกำเนิดของเขาด้วยโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเข็มพิกุลก็คือ Ixora Crimson Star โดยชื่อ Ixora หรือชื่อสกุล Ixora นี้นะครับก็มีรากศัพท์มาจากคำในภาษาสันสกฤตซึ่งหมายถึงพระศิวะนั่นเองแล้วนอกจากนี้แล้วชื่อ Crimson Star ก็ไม่ใช่เป็นชื่อชนิดพันธุ์แท้แต่ประการใดแต่เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาใหม่จากสันฐานของดอกที่มีความสวยสดงดงามแล้วก็มีแฉกออกไปคล้ายกับดวงดาว นอกจากนี้ก็มาจากสีแดงสดของเจ้าดอกด้วยนะครับก็จึงทำให้ได้ชื่อ Crimson Star มานั่นเองอย่างไรก็ตามในหลักฐานอ้างอิงบางแหล่งนะครับบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นมาจากต้นเข็มแดงหรือเข็มต้นทางอื่นๆจนได้สายพันธุ์ที่มีดอกแบบนี้ซึ่งต้นแม่ของเขาที่เป็นต้นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองจึงเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตแล้วขึ้นได้ดีในบ้านเราโดยข้อมูลของแหล่งอ้างอิงบางแหล่งนะครับบอกว่าการปรับปรุงพันธุ์นี้เกิดขึ้นโดยนักปรับปรุงพันธุ์ชาวไทยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับสำหรับการนำไปใช้งานเราจะต้องเข้าใจตัวสันฐานและความสูงของเขาก่อนนะครับเขาเป็นต้นไม้ที่มีความสูงพอสมควรเลยแล้วอาจจะจัดเขาเป็นไม้พุ่มขนาดกลางแล้วก็ไม้พุ่มขนาดเล็กได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กก็มีความสูงประมาณตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไปจนไปถึงปล่อยเขาไว้โดยที่ไม่ทำการตัดแต่งกิ่งอาจจะสูงได้ถึงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนถึงสองเมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นหากจะปลูกเป็นไม้พุ่มเล็กๆก็ทำได้ปลูกเป็นไม้พุ่มขนาดกลางมีความสูงสักหน่อยก็ทำได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้ว ตัวลักษณะสันฐานที่สำคัญก็คือเป็นไม้ที่มีการแตกพุ่มแน่นแล้วก็ออกดอกอย่างต่อเนื่องโดยกิ่งที่เราเห็นอยู่นะครับกิ่งที่มีอายุมากๆก็จะมีเปลือกสีน้ำตาลอมเทาแล้วก็จะมีการแตกกิ่งก้านออกไปเรื่อยๆจึงเป็นต้นทางเลยที่ทำให้พุ่มของเจ้าเข็มพิกุลนั้นแน่นนอกจากนี้แล้วเราจะเห็นใบเดี่ยวที่มีลักษณะสันฐานขอบใบเรียบปลายใบแหลมโคนใบเป็นติ่งเว้าเข้ามาแบบนี้แล้วก็ก้านใบสั้นสักนิดหนึ่งใบนี้จะขึ้นเรียงตรงข้ามกันเลยนะครับใบนั้นก็จะมีสีเขียวเป็นมันเส้นใบชัดมากๆเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ให้ใบดกไปพร้อมๆกับการออกดอกบริเวณปลายยอดซึ่งดอกนั้นก็จะเป็นช่อกระจุกแน่นถ้าหากเราคุ้นเคยกับเข็มญี่ปุ่นหรือเข็มแดงเราก็จะพบว่าเจ้าเข็มพิกุลนั้นจะมีขนาดช่อดอกที่สั้นลงมาสักนิดนึงแต่โคนดอกนั้นยังคงเชื่อมติดกันเป็นหลอดแต่ว่าตัวกลีบดอกนั้นจะกระจุกแน่นมากๆนอกจากนี้แล้วตัวเกสรตัวผู้ที่เราเคยเห็นอย่างเด่นชัดในเข็มแดงหรือเข็มญี่ปุ่นนั้นก็จะลดรูปหายไปเห็นแต่ตัวดอกเท่านั้นว่ากันว่าเข็มพิกุลสามารถจะติดเมล็ดได้แต่การติดเมล็ดจะทำได้ยากอย่างที่ว่าไปก็คือตัวเกสรตัวผู้เขาลดรูปหายไปก็โอกาสในการติดเมล็ดก็จึงยากการขยายพันธุ์ที่เหมาะสมก็ควรจะเป็นการตอนกิ่งกับการปักชำกิ่งแก่แบบนี้เหมาะมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนนี้นะครับถ้าหากใครครอบครองต้นเข็มพิกุลอยู่แล้วพอจะมีกิ่งแก่อยู่บ้างแนะนำให้ปักชำในช่วงนี้เลยหากท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกเจ้าเข็มพิกุล ก็สามารถทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกลงไปในพื้นที่ดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์นักปลูกทั้งลงไปในแปลงหรือปลูกลงไปในกระถางก็นิยมปลูกกันอย่างไรก็ตามการเลือกสถานที่ปลูกก็เป็นเรื่องที่สำคัญจะสนับสนุนให้เจ้าเข็มพิกุลนั้นเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและก็อวดความสวยงามของดอกแบบนี้สมดังความตั้งใจของเราที่อยากจะปลูกเรื่องแรกเลยก็คือการหาพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันไว้แบบนี้เป็นดีที่สุดถ้าจะย่อหย่อนลงมาสักนิดหนึ่งก็ประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันในทางกลับกันถ้าเราปลูกในพื้นที่ที่มีแสงน้อยมากๆจนไปถึงร่มรำไรเลยก็ไม่แนะนำเลยเป็นเพราะว่าจะมีอาการต่างๆนานาก็คือใบอ่อนย้วยปลกลงใบมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงแบบนี้ก็จะอ่อนแอลงแล้วก็ถูกโจมตีโดยโรคและแมลง ได้ง่ายมากๆไม่แนะนำเรื่องที่สองครับเรื่องของดินปลูกสามารถจะปลูกได้ในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างช่วงกว้างๆเลยโดยอาจจะเป็นดินเดิมที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มากนักหรือจะเป็นดินถุงหรือเป็นดินที่เราปรุงวัสดุปลูกขึ้นมาใหม่หรือแม้กระทั่งใช้วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับล้วนๆผสมกับอินทรีย์วัตถุอีกสักนิดหน่อยเขาก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีสำหรับวัสดุปลูกนะครับถ้าเป็นพื้นที่เดิมเราก็ใช้ดินเดิมเลยปรุงเขากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกและก็ปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนโดยเป็นดินเดิมหนึ่งส่วนแล้วก็อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกหนึ่งส่วน
Okay.
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกเลยในกระถางก็เช่นกันนะครับใช้วัสดุปลูกในทำนองเดียวกันนี้ได้เลยสำหรับเรื่องของการรดน้ำให้น้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชนะครับให้ทุกวันเป็นดีที่สุดแต่ไม่ควรให้อย่างมีความชื้นจนเปียกชื้นแฉะแบบนี้ไม่เหมาะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนถ้ามีฝนตกและมีความชื้นอยู่เพียงพออยู่แล้ววันนั้นงดน้ำไปเลยแล้วค่อยไปรดน้ำในวันต่อๆไปรวมไปถึงในช่วงฤดูแล้งที่มีความชื้นน้อยมากๆแต่ถ้าเกิดเห็นอาการแห้งเหี่ยวแล้วก็ใบตกลงจากการขาดน้ำเราก็เพิ่มปริมาณน้ำโดยอาจจะลดสักวันหนึ่งสองครั้งแบบนี้ก็จะช่วยให้เขาดำรงอัตราการเจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้
Okay.
ถึงแม้ว่าเจ้าเข็มพิกุลนั้นจะเป็นต้นไม้ลูกผสมก็จริง แต่เป็นลูกผสมที่แข็งแรงมากๆเลยถ้าหากใครปลูกอยู่ก็จะทราบว่าตัวเขาเองนั้นทนทานต่อโรคและแมลงมากๆจะล้มหายตายไปจากโรคและแมลงที่เขาทำลายนั้นได้ยากเต็มทนอย่างไรก็ตามก็มีโอกาสที่ถูกเข้าโจมตีโดยพวกแมลงปากดูดแล้วก็แมลงปากกัดต่างๆนะครับถ้าหากท่านเจอแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเข้าทำลายก็ให้ใช้บูเวรินในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆและนอกจากนี้ถ้าหากเป็นแมลงปากกัดต่างๆถ้าไม่ใช่หนอนนะครับก็ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นแต่ถ้าเจอหนอนในการรุมสกรรมเขาแล้วก็จัดการไม่ไหวแล้วก็แนะนำให้ใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆด้วยเช่นเดียวกันชีวภัณฑ์ที่มือเย็นแนะนำไปเป็นของ Apply Chem ประเทศไทยนะครับท่านสามารถจะฉีดพ่นได้บ่อยแล้วก็ไม่ทิ้งปัญหาในการทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเรานะครับต่อมาเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากชวนทุกท่านทำก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งสังเกตไหมครับว่าเจ้าเข็มพิกุลนั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกอยู่บริเวณปลายยอดแต่
Okay.
เรานิยมในการปลูกเป็นแปลงในการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงกลมต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องชั่งใจ เพราะว่าในการตัดแต่งกิ่งให้เขาเรียบเสมอกันไปตามฟอร์มที่เราต้องการก็จะทำให้สูญเสียโอกาสในการที่จะออกดอกอยู่บริเวณปลายยอดไปด้วยเช่นกันด้วยเหตุนี้มือเย็นขอเชิญชวนท่านปล่อยทรงพุ่มของเขาไว้แล้วอาศัยการตัดแต่งกิ่งเอากรรไกรตามเข้าไปแล้วก็ เอากิ่งหรือปลายยอดที่ออกดอกไปแล้วเนี่ยออกก็จะทำให้เรามีโอกาสในการที่จะได้ดอกจากยอดใหม่ที่ผลิขึ้นมาแบบนี้อย่างที่ผมปล่อยไว้เนี่ยครับแบบนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับแต่ถ้าท่านต้องการปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็เหมาะเหมือนกันทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าพุ่มใบของเข็มพิกุลนั้นแน่นมากๆนั่นเองสำหรับการนำไปใช้งานทั้งในการปลูกประดับตกแต่งภายในพื้นที่สวนกลางแจ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวนแบบประดิษฐ์หรือ formal garden ก็นิยมที่จะเลือกใช้เจ้าเข็มพิกุลเพราะว่าทั้งพุ่มใบแน่นแล้วก็มีกระจุกของดอกที่ทยอยออกดอกมาอย่างต่อเนื่องสร้างความสดใสให้กับสวนได้ดีมากๆและนอกจากนี้การปลูกเป็นไม้กระถางปลูกประดับในพื้นที่สวนกลางแจ้งลดความแข็งกระด้างของพื้นที่ที่มีคอนกรีตเยอะๆแบบนี้ก็เหมาะมากๆเลยเชิญชวนทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับเพราะว่านอกจากจะดอกสวยพุ่มใบแน่นก็ยังเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายฝากเทวดาเลี้ยงได้ระดับหนึ่งเลย หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นเมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆของ Apply Chem ในการป้องกันกำจัดซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยนอกจากนี้ก็แอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็น Studio เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้มือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตสาระแบบนี้สัปดาห์ละหลายๆตอนเลยนะครับถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับตอนนี้มือเย็นสตูดิโอไปแล้วนะครับสวัสดีครับ